สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาตำบักหุ่งค่ะได้บักหุ่งมาหนึ่งลูกมื้อนี้ไปตลาดมาเนาะค่ะอันนี้เป็นบักหุ่งจากอ่าฟิจีค่ะ เกาะฟิจี ประเทศฟิจี ค่ะกิโลหนึ่งก็สิบสองดอลห้าสิบค่ะ ลูกนี้ก็ประมาณตั้งแต่ละเกือบครึ่งโลค่ะ บักหุ่งป้อม ค่ะเครื่องปรุงเฮาก็เป็นเครื่องปรุงแบบอีสานค่ะค่ะมะเขือเทศ มะนาว พริก กระเทียม ชูรส น้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อย น้ำปลาค่ะ มื้อนี้บ่มีปูใส่ค่ะบ่มีก็บ่ต้องใส่มันล่ะเฮาก็สิเอาอ่ะปรุงแค่นี้ล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยเฮาก็สิมาฝานบักหุ่งเฮาแล้วก็สิสับค่ะ ค่ะงวดที่แล้วที่ซื้อมาลูกนั่นข้างในมันเละ กินก็บ่แซ่บค่ะพี่น้องหวังว่าลูกนี้สิโอเคอยู่ค่ะลางเที่ยเนี่ยเบิ่งยากข้างนอกนี่แข็งข้างในเละค่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็โรคโควิดระบาดไปทั่ว อยู่ไปก็อยู่ไปวันๆแค่นั้นแหละค่ะพวกเราอะ อยู่ไปวันๆชีวิตก็ไม่ไม่แน่นอน ไม่รู้จะมีอนาคตถึงวันไหนเนาะพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งข่าวแล้วก็เป็นกังวลไปนำเห็นเขาเจ้าติดโควิดโอ้ยบ่มีหม้องสิรักษาโรงบาลก็เต็ม ผู้ที่รักษาก็ย้าน ผู้ที่โดน ผู้ที่โควิด ป่วยโควิดก็บ่มีหม้องสิรักษาจักเป็นจั่งใดเป็นลำบากลำบนข้อยก็คิดนำค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ว่าอ่าโชคดีก็จักสิโชคดีไปฮอดไสประเทศนิวซีแลนด์ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเพิ่นคุมได้บ่มีในประเทศบ่มีโควิดบัดมัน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 บ่แน่บ่นอนเนาะลางเที่ยมันอาจสิเกิดขึ้นมาได้หรือว่าคนที่เคยติดโควิดแล้วเขาเจ้าว่ารักษาแล้ว กลับไปบ้าน ว่ารักษาหายแล้ว กลับไปบ้านสักพักมันอาจสิเกิดขึ้นมาอีกได้จั่งซี้นะแบบบ่ได้ไว้ใจหรอกค่ะ นอกจากบ่ได้ไว้ใจก็เราก็ต้องทำใจ อยู่ไปวันวันได้แต่หวังว่ามื้อหนึ่งมันสิหายไปจากโลกของเราสิได้มากลับมาใช้ชีวิต แบบเดิมอีกเนาะค่ะเนาะ ข่อยเมืองข้าวแล้วก็ก็โอ้เห็นใจ มัน เชื้อหันเชื้อลงปอดแล้วมันก็รุนแรง ค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ อย่าไปคิดว่าประมาทเนาะค่ะเนาะ อย่าไปประมาทโดยเด็ดขาด โอ้ยพี่น้องข่อยไอ้ย่าง อันนี้ไว้อยู่ข่อยพลิกก่อน ข่อยย่างเป็ดค่ะ พี่น้อง ย่างเป็ดไว้แต่กินกับไปนี่แหละ ไปกินกับตำบักหุ่ง นี่ค่ะ กลับด้านก่อน ค่ะเห็นในมื้อนี้เมืองข่าวเนาะค่ะเนาะ เห็นว่ามีคนตายอยู่ เอ่อ เสียชีวิตอยู่ข้างถนน นำข้างถนนสองสามศพ อยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ไอ้พวกนี้ไอ้เพิ่นเพิ่นก็บ่สำบาย ย่างมาย่างมาเพิ่นก็เป็นลมตึงจั่งซี้บัดนี้ คนย่างไปเห็นนี่เพิ่นก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นก็ย้านโควิด ต้องเป็นโรคโควิดตายอิหยังจั่งซี้บัดนี้ พอไป อ่า เพิ่นล้มลงแล้วเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ อ่า สิมีมีคนแจ้งไปตามศูนย์ให้มารับ ให้มาเบิ่ง ก็ใช้เวลาตั้งว่าโดนห้าหกชั่วโมงค่ะพี่น้อง ก็เพิ่นก็เสียชีวิต อ่า หลังจากนั้นเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ อัน อันสั่วสิมาฮอด ถึงแม้ว่าตายอยู่ อยู่ตามข้างถนนนี่ อ่า หน่วยกู้ภัยเนี่ยสั่วสิมาฮอดก็ใช้เวลาโดน เพราะว่า ไอ้เขาเจ้าก็ยากจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็มีงานหลายประมาณนั้นแหละค่ะ ตามที่เขาเจ้า แจ้งข่าวมา ตามที่ สำนักข่าวเพิ่นรายงานมาเพิ่นว่ามันก็ยาก บัดนี้จั่งอั่น บางศูนย์ที่เขาเจ้าอาจสิว่าง แต่ว่าเขาเจ้าบ่มีชุด ไอ้โควิดนะ เขาเจ้าก็ บ่ได้มาเอา บัดนี้ก็เลยก็เป็นภาพที่แบบว่าทำไมเมืองไทยถึงเป็นอย่างนี้พะนะ ทำไมมันถึงขนาดนี้แบบว่าคนตายอยู่ข้างถนนน่ะ หลายชั่วโมงแล้วห้าหกชั่วโมงน่ะ ถึง ถึงจะมาเอาศพสินะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นจุดหนึ่งอยู่ว่าต้องคิดว่า ทางรัฐบาลนี่น่าสิแบบว่าตั้ง ตั้งหน่วยแบบกู้ภัยขึ้นมาให้มากเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่มขึ้นกว่าเก่าเนาะในเมื่อว่ามันเป็นช่วงที่ฉุกเฉิน อ่า ประชาชนทั่วไปที่เขาเจ้าเห็นเนี่ย เขาเจ้าบ่มี มีอุปกรณ์บ่มีชุดป้องกันจั่งซี้เขาเจ้าก็บ่สามารถก็ เป็นอันตรายที่จะเข้าไปช่วย บางเที่ยเห็นคนนี่กำลังสิล้มสิหยังอยู่จั่งซี้เพิ่นก็บ่กล้าเข้าใกล้เดะค่ะ เออเข้าใจทุกคนน่ะล่ะค่ะบ่กล้าเข้าใกล้สิสมมุติว่าสิเป็นลมเนาะ สิเข้าไปซอยก็บ่กล้า เพราะว่าการติดโควิด โอ้จะแม่นยากคักบัดนี้ยากคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้ว เห็นใจทั้งสองฝั่งสองฝ่าย สมัยก่อนนี่ สมมุติว่าเราสิเป็นลม สิเป็นลมไอ้บ่สำบาย อยู่นำข้างถนนนำรถเมล์รถหยังก็อย่าสิมีคนเข้ามาซอย ตอนนี้บ่มีคนบ่มีผู้ใดอยากไปซอยไผเดะค่ะ มันอันตราย แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นน่ะ มันติดแล้วมันก็ รักษายาก เห็นใจ เฮ็ดให้ชีวิตของเรานี่ลำบาก ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว ค่ะเอ่อที่ว่าไปบริการช้านี่ รัฐบาลเพิ่นก็น่าสิคิดแล้วค่ะ ว่าทำยังไงอ่ะ จะต้องบริการเร็วมากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ชุด อี พี ชุดที่แบบว่า ป้องกันโควิดน่ะก็ต้องต้องมีเพิ่มหาเพิ่ม ต้องจัดพนักงานเพิ่มอีก ต้องจัดรถเพิ่มอีกค่ะ รถอิหยังก็จัดไป รถพวกรถสองแถวสองหยังก็ก็ใส่เอามาใส่ก่อนค่ะ ในช่วงฉุกเฉินจัดพนักงานเพิ่มอีกค่ะ ช่วงนี้มันแบบช่วงวิกฤต ที่สำคัญที่สุดเนาะคนที่ซอยคนที่เจ็บนั่นแหละค่ะ จะบอกว่าขนาดคนป่วยนี่ อยากไป อยากไปตรวจโรคก็บอกว่าไม่ว่าง ไม่ว่าง เออ ไม่ใช่มาเต็ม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 เพิ่นอยากตรวจว่าเพิ่นมีโรคโควิดบ่หันมีนี่หันว่ามีก็หันหันได้หันว่ามีแล้วจั่งสิได้ใบผ่านได้ใบผ่านแล้วจั่งสิไปยื่นรักษาได้โอ้หลายขั้นตอน แต่ขั้นตอนแรกก็บ่ผ่านแล้วเพราะว่าเต็มเต็มเต็มต้องรอคิวโอ้ยจะแม่นยากคักเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแบบเฮ็ดให้มันไวกว่านั้นได้ค่ะพี่น้อง ฟังแล้วก็สงสารเห็นใจ เป็นหยังคือว่าแบบจัดระบบให้มันแบบเร็วกว่านั้น ผู้ใดย่างเข้ามาก็ตรวจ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 โลดเป็นหยังให้เพิ่นไปรอคิวหยังกะด้อแต่ตรวจจนว่ามืดว่าดำจนว่า ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโลดเป็นหยัง ผลัดไอ้พนักงานผลัดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ็ดให้มันเต็มที่โลดเป็นหยังเพราะว่าแต่เพิ่นกลับบ้าน กลับบ้านแล้วเพิ่นก็ไปเสียชีวิตอยู่บ้าน เออ เพิ่นก็หายใจบ่ออกเพิ่นอยากตรวจเพิ่นติดโควิดมาเพิ่นอันนี้บอกว่าไม่ว่าง เต็มพะนะ ข่อยก็หงุดหงิดนำข่อยเบิ่งข่าวแล้วก็แบบคิดมากนำบางเที่ยนอนบ่หลับ พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งไปเว้าเรื่องโควิดไปนำซีเรียสไปนำ ค่ะขออภัยเด้อค่ะหั้นผู้ใดคิดว่า <laughs> เป็นเรื่องที่ซีเรียสข่อยก็ข่อยก็คิดว่าเป็นหยังประเทศไทยเรารัฐบาลเรา คือบ่แบบใส่ความสำคัญกับชีวิตคนจนๆ คนจนๆอย่างเราเนี่ยไม่มีค่าเหรอคะ เออทำไมไม่แบบตั้งตั้ง ตั้งอะไรอ่ะ ตั้งไอ้เนี่ยประชุมนะประชุมล่ะตั้งแบบ คณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ ปรึกษาหารือกันปัญหาอย่างนี้อะค่ะให้มันเร็วหน่อยได้ไหมข่อยได้ยินหลายมื้อหลายเว็นแล้ว ว่า แป๊บนึง อืมจักหน่อย ค่ะสิตำแล้วเด้อค่ะบัดนี้ ว่าไอ้ไปเพิ่นไปต้องการไป ไปตรวจไหมค่ะไปตรวจไปตรวจแล้วเนี่ย ทางโรงพยาบาลบอกว่าคิวเต็มพะนะ คิวเต็มเดี๋ยวมาใหม่พะนะไปไม่อีกกับบ่ทันอีกเต็มอีก บัดนี้ไปรอดบัดนี้ ค่ะนี่สิตำพริกค่ะ ใส่เกลือจักหน่อย ไปรอไปรอข้ามมื้อข้ามคืนจั่งได้ตรวจอันบ่ตรวจ นั่นอันบ่อันบ่ตรวจก็ไปรักษาโควิดบ่ได้ ไปรักษาบ่ได้ก็บัดนี้ก็ ต้องมีใบตรวจโอ้ยเงือดหลาย จะแม่นหลายขั้นตอน อันว่าโทรไปก็คือกัน อืม ใส่ชูรสค่ะพี่น้องเราต้องหมักด้วยค่ะชูรสเนี่ย อันนี้ก็ใส่ มะเขือเทศ ค่ะมาเบิ่งค่ะว่าใส่หยังจะแน่ ใส่แล้วก็จั่งปรุงค่ะพี่น้อง อึ๊บ น้ำปลาลงไป เฮ้ย เบิ่งข่าวแล้วก็เห็นใจเนาะค่ะเนาะ โรคระบาดมันมาควรที่แบบว่า ปัญหาแค่นี้มันบ่ได้บ่ได้คิดยากหยังเลยค่ะแค่เพียงแค่ว่า เอ่อเปลี่ยนความคิดแป๊บเดียวแหละสั่งการลงไปเตรียมให้พร้อมเตรียมพนักงาน จัดขึ้นมาแล้วก็ หลายๆชุดเลยค่ะ มันมีคนโทรเข้าไปต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ก็จัดไอ้ พนักงานให้มันทัน บักนาวค่ะพี่น้องบักนาวนี่เป็นบักนาวนิวซีแลนด์มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์เรียกว่ามะนาว อ่า เลมอนเขาเจ้าเรียกเลมอนอันหน่วยน้อยๆแหลมๆเอ่อเขียวๆลงมาเขาเรียกเขาเจ้าเรียก lime พะนะ lime ก็คือแบบ บักนาวแป้นนั่นน่ะค่ะพี่น้องอันนี้บ้านเฮาสิเรียกบักนาวสีเนาะแต่ว่ารสชาติเขาแบบ แซ่บกว่าบักนาวสีบ้านเฮาอยู่ค่ะ แบบว่ารสชาติออกค่อนข้าง มะนาวแป้นมากกว่า บักนาวสีบ้านเฮาก็มีแต่ เปลือกหรือว่า รสชาติเขาบ่แซ่บเท่าใด โอ้ยนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยข้อยคิดว่าจั่งซั้นล่ะเขาเจ้าบริการช้า บริการช้าเกี่ยวกับการตรวจนี่บ่บ่ควรสิตั้งกฎคักปานนี้ อืม ถ้าไม่มีใบตรวจผ่านโควิดว่าติดโควิดไม่ได้รักษาเข้ารักษาไม่ได้พะนะ แต่ว่าเพิ่นเป็นโควิดเพิ่นก็แย่แล้วอาการแย่แล้ว เออบัดนี้ จั่งใดเพิ่นคือตั้งหลักกฎไว้จั่งซั้นคักแท้ คันตั้งกฎไว้จั่งซั้นคักปานนี้คนก็จั่งใดล่ะ สิไปตรวจก็ก็เต็ม เต็ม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  เต็มฟูพะนะ อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิแก้ปัญหาได้หั้นรัฐบาลบ่แก้บ่มีคนแก้ได้ดอกปัญหานี่ รัฐบาลต้องหาวิธีใหม่ล่ะค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งไปก็โมโหไป ถ้าแม่นพี่น้องข้อย เจอจั่งซั้นข้อยก็เศร้าคือกันขนาดว่าแม่นพี่น้องข้อยก็เศร้าคักแล้ว เบิ่งข่าวซุมื้อก็เครียดไปนำเว้ย อะไรที่ควรจะแก้ก่อนเราก็ต้องแก้เนาะคิดว่าตาสีตาสาไม่มีค่าหรือไงชีวิตเนี่ย ทำให้ดีที่สุดหรือยังไม่ทำไม่ดีที่สุดหรอกงั้นน่ะ แค่จัดรถมารับคนซื่อๆจัดพนักงานเพิ่มติล่ะ อืม น้องเอ้ยข้อยก็ตำมาสักพักหนึ่งแล้วข้อยก็สิซิมเบิ่ง มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งตำบักหุ่งค่ะพี่น้องปกติก็ต้อง ต้องตำ <laughs> มือหนึ่งถือสากมือหนึ่งถือช้อนเนาะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม ต้องใส่อันนี้อีก โอเคอ๋อมีคนมาถือให้แล้ว อืมอืมโอเคซิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง อืมโอเคแล้ว เปรี้ยวจักหน่อย เดี๋ยวคด คดขึ้นมาใส่จานเสิร์ฟ ส้มตำค่ะพี่น้องส้มตำป้อม ส้มตำมะป้อมมะละกอป้อม นี่ ค่ะพี่น้องข่อยสิเอา ข่อยสิเอาอันนั้นมา เอ่อ นี่ค่ะ ข่อยย่างอันนี้กินกับ ปึ๊บ นี่สุกแล้วพี่น้อง กินแซ่บๆเลย กระดูกเป็นโค้งแล้วเหรอคะพี่น้องแต่มีเนื้อติดอยู่ค่ะมื้อนี้ก็จะกินแซ่บๆต้องมีข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยนี่แหละ เนี่ยค่ะโอเคเป็นไงเป็นน้ำแซ่บบ่ พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ มามามากินข้าวเย็นนำกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะตำบักหุ่งป้อมจมไปน้ำ เรื่องโควิดจมให้รัฐบาล บริการซ่าให้ประชาชนลำบากลำบน พี่น้องรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดปุ่มหน่อยด้วยจ้า กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบาย